สวัสดีงามๆเลยค่ะ วันนี้ชาชาก็มาทำเมนูเพนเน่ผัดพริกแห้งกับแฮมเบคอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง
เพ
ส่วนผสมก็มีกระเทียมแล้วก็แฮมเบคอนนะคะ
เน่
เป็นแฮมผสมเบคอนนะคะ แล้วก็เพนเน่นะคะ เป็นเส้นทรงกระบอกนะ แล้วก็พาสลีย์นะคะ หรือใบผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็พริกแห้ง
หรือว่าบรอกโคลี
ไม่ใช่ นี่ก็เป็นมะกอกดำที่ดองในน้ำเกลือนะคะ มันก็จะเค็มๆหน่อย เดี๋ยวเราขอหั่นตัวกระเทียมก่อนเลยนะคะ เราจะหั่นกระเทียมให้มันเป็นแว่นๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่หั่นเป็นแบบสับละเอียดปกติเหมือนปกตินะ ต่อมาเราก็จะหั่นตัวพริกแห้งกันเลยนะคะ อันนี้พริกแห้งเรามีคั่วอยู่นะ เพราะฉะนั้นคั่วอันนี้มันจะแข็งเราก็ต้องตัดมันออกก่อนนะคะ ตัวพริกแห้งเนี่ยมันจะมีสองแบบสองรูปแบบนะคะ ก็คือมันจะมีทั้งเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่นะคะ ตัวเม็ดใหญ่เนี่ยเขาจะให้แค่สี แต่ว่าความเผ็ดเนี่ยเขาจะให้น้อยนะคะ ส่วนพริกเม็ดเล็กเม็ดเล็กเนี่ยเขาจะให้ความเผ็ดมากกว่าเม็ดใหญ่นะคะ วันนี้ชาชาก็ใส่ไปทั้งสองแบบเลยนะคะ ต่อไปก็จะมาซอยมะกอกดำนะคะ หั่นให้มันเป็นแว่นๆเหมือนที่ชาชาเคยหั่นตอนที่ทำราตาทุยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสับตัวพาสเล่นะคะ หรือใบผักชีฝรั่งนะ เราก็ตัดเอาเฉพาะที่เราจะใช้ออกนะคะ พวกก้านอันใหญ่ๆเราทิ้งไป เวลาเราใส่พาสเล่กับพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหอมนะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวพริกกับกระเทียมลงไปคั่วเลยนะคะ ใส่เบคอนเลยนะคะ มะกอกดำเลยนะคะ พอใส่มะกอกดำเสร็จแล้วเราตามด้วยเส้นเพนเน่เลยนะคะ โอ้ย โอ้ย โอเคแล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ คั่วก่อนเลย โอ้ แล้วก็ใส่พาสลีย์ลงไปเลยนะ เราจะใส่ไม่หมดนะคะเราเหลือไว้อีกนิดนึงเอาไว้ ตกแต่งจานนะคะ โอ้ผัดไปกระเทียมนี้ อันนี้ใส่ ว้าวเดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเพราะรู้สึกว่าน่าจะเผ็ดไปนิดหน่อยแล้วโอ้โห เราเราก็จะโรยพาสลีย์ตรงก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเพนเน่ผัดพริกแห้งและแฮมเบคอนนะคะเป็นไงคะทำไม่ยากเลยนะคะนี่ ที่เราไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนอกจากเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำตาลนะคะเพราะว่าเราอยากผัดให้มันออกแนวแบบฝรั่งฝรั่งเราใส่พริกแห้งลงไปให้มันไทยๆนิดนึง ก็คือกลายเป็น เอ่อเพนเน่ผัดพริกแห้งนะแล้วจริงๆอ่ะตามต่างประเทศอ่ะเขาจะไม่ปรุงอะไรมากนอกจากเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำตาลนะคะวันนี้เราก็ปรุงแค่ตามหลักของเขานะคะเพราะว่าที่เราปรุงแค่เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำตาลตัดเผ็ดนิดนึงเพราะว่าตัวเบคอนเนี่ยมันก็มีรสชาติแล้วแล้วก็ตัวมะกอกดำเนี่ยมันก็จะมีความเค็มจากน้ำที่เขาดองเอาไว้แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นเนี่ยก็ได้ผ่านการปรุงรสจากเกลือแล้วนะเพราะว่าบางคนเนี่ยต้มเส้นแล้วก็ใส่เกลือเยอะนิดนึงเนาะมันก็เค็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรมากนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวขอหยิบช้อนส้อมแป๊บนึง โอเคไปกินละบ๊ายบาย